เราเป็นคนที่ทำงานต้องแบกของหนัก ทุกครั้งที่ทำงานกลับมาเราจะปวดหลัง แม้กระทั่งเวลานั่งหรือยืนที่เดียวนานๆก็จะปวด ตอนเช้าเวลาตื่นนอนก็จะรู้สึกปวดทั้งหลังและขา เราไปที่โรงพยาบาลและสรุปคือเป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนและกระดูกพรุน นอกจากนี้ยังเป็นเส้นประสาท โดนบีบทำให้ปวดสะโพกและขาทั้งสองข้าง หมอบอกว่าถ้าโรคหนักขึ้นอาจจะเป็นอัมพาตได้ เรากังวลมากเกี่ยวกับโรคของตัวเอง กลัวจะมีอาการแทรกซ้อน เราหาทางแก้ไขและรักษากินยาหลายอย่าง เราได้แค่2 เดือน ถึง3 เดือน เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นอีก เราก็เลยหาข้อมูลบน Facebook พบเจอกับแผ่นแปะข้อต่อ Daxuka เราเห็นว่าส่วนผสมของสมุนไพรเป็นธรรมชาติทั้งหมดจึงปลอดภัยอย่างยิ่ง เราใช้ 2-3 วันแรก เห็นว่าอาการปวดหลังบรรเทาลง สะโพกและขายัง ช่วยบรรเทาได้ อาการปวดอย่างดีและชา ได้อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ตื่นมาก็ไม่ปวดหลังอีกแล้ว เราว่องไวไปกินข้าวนอนหลับได้สบายด้วยค่ะ รู้สึกแข็งแรงขึ้นอีกต่างหาก รู้สึกว่าแผ่นแปะนี้ใช้งานสะดวกมาก สามารถใช้ได้ที่บ้าน เราเชื่อมั่นใช้ผลิตภัณฑ์นี้และจะใช้จนกว่าโรคจะคงที่ เราจะแนะนำแผ่นแปะนี้ให้กับเพื่อนๆที่รู้จัก ถ้าคุณปวดหลัง ปวดขา หรือแขนขาชา หรือมีคนรู้จักที่ปวดหลัง ปวดขา ปวดแขน โปรดแชร์วิดีโอนี้ให้กับพวกเขา กรุณาลงทะเบียนชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของคุณในด้านล่างวิดีโอนี้ หรือคลิกดูเพิ่มเติมทางด้านขวาใต้วิดีโอ เพื่อดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้า โทรสายด่วน 0617636868 เพื่อสั่งซื้อสินค้า สินค้าส่งฟรี รับสินค้าชำระเงิน COD ขอให้ทุกท่านหายปวดโรคข้อต่อในเร็ววันนะคะ